เผยเรนเดอร์ทางการ Samsung Galaxy Z Fold 3 และ Galaxy Z Flip 3 ยืนยันแล้ว Z Fold มาพร้อมปากกา S Pen คาดเปิดตัวสิงหาคมนี้ เรียก เผยเรนเดอร์ทางการ Samsung Galaxy Z Fold 3 และ Galaxy Z Flip 3 ยืนยันแล้ว Z Fold มาพร้อมปากกา S Pen คาดเปิดตัวสิงหาคมนี้ เรียกว่ามีข้อมูลออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับสมาร์ทโฟนซีรีส์ Galaxy Z อย่าง Samsung Galaxy Z Fold 3 และ Z Flip 3 ครับล่าสุดก็ได้มีการเผยภาพเรนเดอร์ทางการของสมาร์ทโฟนทั้งสองรุ่นนี้ออกมาแล้วครับ โดยทาง Leakster ชื่อดังอย่าง Evan Blass ได้ปล่อยภาพเรนเดอร์ทางการของสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จาก Galaxy Z ออกมาแล้วครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่า Samsung Galaxy Z Fold 3 รองรับการใช้งานร่วมกับปากกา S Pen ตามที่คาดการเอาไว้ พร้อมกับปรับดีไซน์กล้องหลังแบบใหม่ แต่ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนไปใช้เทคโนโลยีกล้องใต้หน้าจอนะครับ ส่วน Samsung Galaxy Z Flip 3 มีดีไซน์ two-tone กับตัวเครื่องเล่นเฉดสีใหม่ พร้อมกล้องหลังแบบคู่ Dual Camera ครับ และถ้าดูจากข้อมูลที่เผยมาทั้งหมด คาดว่าข้อมูลสเปคของสมาร์ทโฟนทั้ง 2 รุ่นนี้มีตามนี้ครับ และรุ่น Galaxy Z Fold 3 จะมีกรอบตัวเครื่องแบบ Armor Frame มีหน้าจอหลักแบบ AMOLED เมื่อกางออกขนาดอยู่ที่ 7.6 นิ้ว ความละเอียด 1689 คูณ 2213 พิกเซล รองรับค่า refresh rate ระดับสูงสุด 120 เฮิรตซ์พร้อมหน้าจอด้านนอกขนาด 5.4 นิ้ว ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 888 มีกล้องหน้าใต้หน้าจอ Under Display Camera รองรับปากกา S Pen ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,275 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 45 วัตต์ Super Fast Charging อีกด้วยครับ ส่วนในรุ่น Samsung Galaxy Z Flip 3 มีตัวเครื่องดีไซน์ two-tone มีหน้าจอ Dynamic AMOLED Infinity Flex Display พร้อมหน้าจอที่ 2 ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 888 มีรอมให้เลือก 118 กิกกับ 256 กิกครับ มีทั้งหมด 4 สีคือ สีม่วงอ่อน สีเบจ สีเขียว และสีเทา ให้แบตเตอรี่ความจุ 3,300 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 15 วัตต์ มีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 1 ล้านวอน หรือประมาณ 27,800 บาทครับ คาดว่า Samsung Galaxy Z Fold 3 และ Z Flip 3 จะเปิดตัวในงาน Galaxy Unpacked เดือนสิงหาคมนี้ แทนการเปิดตัว Note Series รุ่นใหม่ครับ แต่เราคงต้องรอการยืนยันอย่างเป็นทางการกันอีกทีนะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ